ในหัว เคลียร์ขยะความคิดก่อนนอนใน 10 นาที สั่งจิตให้หลับลึกขึ้นแบบไม่ฝืนตัวเอง คืนนี้ถ้าคุณนอนมองเพดาน แล้วสมองเหมือนเปิดแท็บไว้เป็นร้อย คุยกับผมก่อนสักตอนนะ เราจะไม่พยายามไม่คิด เพราะยิ่งพยายามมันยิ่งดัง เราจะค่อยๆสั่งจิตให้เก็บบ้าน แยกถังขยะ แล้วค่อยปิดไฟให้สมองอย่างนุ่มนวล บางคืนเราวางตัวลงบนที่นอน แต่หัวเหมือนวิ่งอยู่ในห้างสรรพสินค้า เสียงเพลงงานเก่า เสียงประกาศเรื่องการเงิน และเสียงความทรงจำตามใจชอบ ทั้งหมดผลัดกันดัง เพราะสมองมีระบบหนึ่งที่ชอบทำงานตอนเงียบๆ เรียกว่าโหมดคิดเรื่อยเปื่อย มันทำหน้าที่จัดการเรื่องติดค้าง ความตั้งใจยังไม่เสร็จ คล้ายปรากฏการณ์ที่งานค้างชอบผุดขึ้นมาเอง ข่าวดีคือ เราไม่ต้องไล่จับทุกความคิด เราแค่จัดทางเดินให้สมองรู้ว่าอะไรควรวางไว้ตรงไหน มันจะสงบลงเอง สูตร เท แท็ก ทิ้ง กล่อม คืนนี้เราใช้สูตรสั้นๆ 4 คำนี้นะครับ ฟังเพลินๆ ไปพร้อมตัวอย่างจริง 1. เท เทความคิดลงถังเดียว เรื่องของเมย์เพื่อนร่วมงานผม เมย์ชอบบอกว่า ฉันไม่ง่วงแต่หัวไม่ยอมหลับ พอถามว่าในหัวคิดอะไรอยู่ เธอตอบว่า ทุกอย่าง ซึ่งจริงๆ แล้วคือรายการที่ยังไม่ถูกวางลงที่ไหนสักที่ ให้คุณหยิบกระดาษหรือโน้ตในมือถือเปิดหน้าใหม่ ตั้งชื่อว่าถังรวมคืนนี้ แล้วเขียนทุกอย่างที่ลอยมา คำเดียวก็ได้ ประโยคเดียวก็ดี ค่าไฟ ตอบอีเมล ประโยคที่คนนั้นพูด กลัวพลาดนัด อย่าเรียงลำดับ อย่าหาคำสวยๆ แค่เท เหตุผลที่วิธีนี้ work ก็เพราะสมองชอบของที่มีเจ้าของ พอเราวางลงถังเดียว สมองจะเลิกวิ่งอุ้มไปมา 2. แท็ก ติดป้ายให้แต่ละชิ้น พอเทเสร็จให้คุณอ่านผ่านๆ แล้วติดป้ายแบบง่ายที่สุด 3 สีในใจ พรุ่งนี้คือสิ่งที่ทำได้จริงในวันถัดไป เช่น โทรหาบัญชี ส่งไฟล์ ไม่ใช่ของเรา คือเรื่องที่อยู่เหนือการควบคุม สภาพอากาศ ความคิดคนอื่น คิดแล้วไม่เปลี่ยน กังวลที่ทบทวนไปก็เท่าเดิม ทำแล้วเจอว่ารายการพรุ่งนี้มีแค่ 3 อย่างที่เหลือกระจัดกระจายอยู่ในอีก 2 หมวด พอเห็นแบบนี้ สมองจะหยุดผสมทุกอย่างเข้ากันเป็นก้อนใหญ่ เพราะมันถูกแยกถังแล้ว ทริคเล็กๆ รายการพรุ่งนี้ให้จองเวลาจริงลงในปฏิทินหรือแอปเตือนเลย สมองจะรับรู้ว่างานนี้มีที่ไปแล้ว ไม่ต้องเฝ้า 3. ทิ้ง ปิดวงจรแบบสุภาพ ทิ้งที่ว่านี่ไม่ใช่โยนทิ้งถังขยะ แต่คือทิ้งการวนซ้ำชั่วคราว ด้วยเกมเบาๆที่ตัดไฟจากลูปกังวล เช่น เกมภาพลอย เล่นยังไง หลับตาเบาๆ หรือไม่หลับก็ได้ แล้วนึกภาพสิ่งของที่ไม่เกี่ยวกันเลยทีละชิ้น เช่น เก้าอี้ฟาง รถของเล่น เมฆก้อน ขนมปัง ดินสอสี ให้ภาพละ 5-10 วินาที แล้วเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แบบสุ่มๆ เมย์ลองแล้วบอกว่ามันเหมือนหลอกสมองให้เล่นของเด็กๆ ใช่ครับ จุดประสงค์คือย้ายพลังงานจากลูปคิดหนัก ไปที่การจินตนาการหลากหลายสั้นๆ ซึ่งแย่งทรัพยากรเดียวกัน พอเล่นไปสักพัก ลูปกังวลจะอ่อนแรงเอง ถ้าเกมภาพไม่ถนัด ลองเล่นเกมเสียงแทน ไล่ฟังเสียงรอบห้องทีละอย่าง เสียงแอร์ เสียงนาฬิกา เสียงผ้าปูที่นอนเสียดสีกับแขน ไม่ต้องตัดสิน แค่ได้ยินแล้วเปลี่ยน เหมือนเปลี่ยนช่องวิทยุ 4. กล่อม เล่าเรื่องสั้นให้ตัวเอง ขั้นสุดท้ายคือกล่อมตัวเองด้วยประโยคที่มีจุดจบชัดๆ เพื่อบอกสมองว่าหน้านี้ปิดแล้ว เช่น คืนนี้เราวางเรื่องงานไว้บนโต๊ะทำงานเรียบร้อย หน้าต่างปิดแล้ว ไฟก็ดับแล้ว เช้าพรุ่งนี้แสงจะเข้ามาเอง และเราจะเดินไปที่โต๊ะ หยิบรายการพรุ่งนี้ตามนั้น มันไม่ใช่คำคม มันคือภาพสั้นๆ ที่มีตอนจบ สมองเลยไม่ต้องต่อบทอีก ขอสรุป คุณทำซ้ำได้ทุกคืน แบบไม่ต้องตัดต่อ ไม่ต้องบังคับตัวเอง 1. นาทีที่0ถึง2เท เปิดโน้ตถังรวมคืนนี้ แล้วเททุกอย่างลงมา คำเดียวก็ได้ไม่ต้องสวย 2. นาทีที่2ถึง5แท็ก อ่านเร็วๆ แล้วติดป้าย พรุ่งนี้ไม่ใช่ของเรา คิดแล้วไม่เปลี่ยน รายการพรุ่งนี้ระวะจองเวลาจริงในแอปหรือปฏิทิน อีก2หมวดยอมวางไว้ในถัง ไม่คุยต่อคืนนี้ 3. นาทีที่5ถึง8ทิ้งลูป เล่นเกมภาพลอยหรือเกมเสียง เปลี่ยนภาพหรือเสียงทุก 5-10 วินาที แบบไม่ต้องตั้งใจเกินไป 4. นาทีที่8ถึง10 กล่อม เล่าตอนจบคืนนี้ให้ตัวเองสั้นๆ ประโยคเดียวที่มีภาพ มีเช้าใหม่รออยู่ ถ้าคืนไหนใจดื้อเป็นพิเศษก็ไม่เป็นไร ทำครบหนึ่งรอบพอ แล้วอนุญาตให้ตัวเองไม่เก่งได้บ้าง คืนไหนชนะแค่ครึ่งเดียวก็ยังถือว่าเดินหน้า เพราะสมองจะเรียนรู้จากความสม่ำเสมอมากกว่าความ perfect ก่อนเราจะปิดไฟจริงๆ ผมอยากฝากคำสั่งสั้นๆ กับจิตไว้หนึ่งประโยค ให้คุณพูดเบาๆในใจ เรื่องที่ต้องคิดอยู่ในถังแล้ว เรื่องที่ต้องทำอยู่ในพรุ่งนี้ ตอนนี้อยู่กับการพัก ไม่ต้องฝืนให้เงียบสนิท แค่ปล่อยให้มันเบาลง พอที่ความง่วงจะเดินเข้ามาเอง ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าเสียงในหัวเริ่มลดระดับจากคอนเสิร์ตเหลือแค่วิทยุเบาๆ ถือว่าทำสำเร็จสำหรับคืนนี้แล้วนะครับ และถ้าตอนนี้ช่วยให้คุณขยับเข้าใกล้การหลับลึกได้อีกนิด ฝากกดติดตามไว้ ตอนหน้าเราจะคุยกันเรื่อง ตั้งเวลาให้สมอง ฝึกลูกบิดเปิดปิดงานใน 3 นาทีแบบเพลินๆเหมือนเดิม ฝันดีนะครับ